กิติมศักดิ์สายที่สองจะเป็นเฉพาะบังลมและยางเดิมมีถ้วยสิบใบเอ้าใครอยากร่วมสนุกเรียนเชิญครับ เอากันแล้วตอนนี้ชนกรบุญส่งขึ้นนำครับไอ้ชุดเขียวๆนี่โชกุนนี่นะฮะมาแล้วโชกุนบ้านค่ายโอ้โห ลายใส่ขึ้นคอร์สโดยถูกอกถูกใจกันเลยข้างหลังก็ใส่กันเต็มที่ชนกรบุญส่งยังเอาอยู่ครับแหมโชกุนไล่ประชิดติดกันเข้าไปครับมาอันดับที่สามก็พรชนะในพวงบุญชูสามหัวหอกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ก่อนที่จะเดินนั้นเราจะเห็นกันลายใจขึ้นก่อนชิงไหวชิงพริบกันก่อนแหมทำได้ดีทำได้ดีกับชนกรบุญส่งครับของเด็กด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้ารับรางวัลเราจะเป็นต้องใช้บัตรประชาชนนะเดินอยู่หน้าเกตหน้าเกตสตาร์ทตูดใหญ่ๆต้องเป็นใหญ่ยุ้ยแน่นอนครับแต่เหี่ยวจำไม่ผิดยังไงก็จำไม่ผิดครับ โอ้ในสนามตอนนี้ยังไงเราใส่กันเต็มที่กันเลยทีเดียวชนกรบุญส่งทำได้ดีในขณะที่โชกุนนั้นหวดกระหน่ำสาดคันเร่งเข้าไปโดนพรชนะในพวงบุญชูจากสมไก่เจ้าสำราญสอดแทรกไปอยู่อันดับที่สองครับแม่อันดับที่สี่ก็ทำได้ดีนะที่สี่นี่เบลโลหรือเปล่าที่ห้าเป็นกิติกวินโตคีรีอ๋อเบลโลอยู่ที่หกโอ้ที่สี่นี่ใครนี่มาจี๊ดจ๊าดเลยขอจับตาดูที่สี่หน่อยทำได้ดีทำได้ดี เขาเป็นลูกศิษย์ของไทยหนาวัยรุ่นทุนน้อยนี่เองปะโถ เข้าโค้งแต่ละทีนี่ไม่มียกคันเร่งกันเลยหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามเงินรางวัลไม่เท่ากันหนา แม่ชนกรบุญส่งนี่ทำได้ดีไปถึงลุ่มแล้วนะโอ้ยแม่ชนกรบุญส่งนี่ไปแล้วนะดิกงดิกเลยลูกศิษย์อาจารย์ เรื่อง เจ็ดอันดับจอดหน้าเวทีผู้ปกครองรับรถนำบัตรประชาชนของเด็กหรือบัตรประชาชนผู้ปกครองได้ไหมบัตรใช้บัตรผู้ปกครองได้ไหม ขนมปังเจซีเบกเอ็กซิลามารีนครับ อันดับที่เจ็ดน้องเล็กอยู่ห้าสิบแต่ขึ้นไปแบกหกสิบขึ้นไปแบกหกห้าเย็นเจี๊ยบเลยครับเด็กๆครับ